นี่ครับ ดิ้นจึงจึงจึงเลย เอาครับผมอุ้ยมีสองตัวปะวะ หอนทองวับๆครับ นะขอซิมแน่จัก จิ๊บ อุ้ย หอนทองหลาย มาครับมา กินผัดเผ็ดกบน้ำกันครับ ครับพี่น้องผมตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่รอบกบครับ นี่ครับผม รอบมาใส่รอบกบเบิง แต่ว่าปีนี้นี่บ่ได้ใส่จักเทื่อครับเพราะว่ากบมันบ่หลายครับ วันนี้น้ำมันเริ่มขอนแน่ลงมาจักหน่อยก็เลยสิลองมาใส่เบิงครับ เพื่อหมาน <laughs> เพื่อฟุกเพื่อพ่อได้ไปอยู่ไปกินครับไปครับผมเดี๋ยวขอตัวไปใส่ก่อนเออเริ่ม เนี่ยปลาเข็งนะครับผมเนี่ยปลาเข็งหน่อยครับนี่ครับ ปลาเข็งหน่อยโอ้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 ยเกือบเป็นเฮีย ย่านปลาเข็งหน่อยครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปใส่รอบให้มันเสร็จเรียบร้อยกันครับจังมาหยามน้ำกันมือเสา <laughs> เพื่อหมานครับเพื่อหมาน ครับพี่น้องผม เสร็จเรียบร้อยครับใส่รอบกบ รอบทั้งเบิดแปดหลังครับผม เหยื่อ ปลาเค็งหน่อย ใส่หลังไว้ใส่ไว้หลังละสองตัวครับเนี่ย เดี๋ยวเราถามมารุ่นกันเบิ้งมื้อเช้าสิหมานบ่ สิพ่อได้ปนบ่แต่ใจผมนี่อยากกินผัดเผ็ดครับผัดเผ็ดกบ <laughs> แต่ว่าจะสิหมานบ่บุครับเอ้าถามมารุ่นกันเบิ้งมื้อเช้าครับผม บ่เนี่ยครับเพื่อฟุกเพื่อฟุก สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับ พามายามรอบกบครับอู้หนาวเลยนะครับ เริ่มหนาวแล้วเมื่อคืนนี่เย็นจ่อยๆเลย จักสิหมานบ่บูครับแถวบ้านผมปีนี้กบบ่บ่จากหลายครับ แทบจะแทบจะบ่มีเลยมั้งครับตอนมาใส่เบ็ดกบเพิ่นก็ได้แค่ตัวเดียว มาลุ้นเบิ่งครับว่ารอบนี้มาใส่รอบ <laughs> สิหมานบ่ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่หมองพุ่นเลยครับ มาถึงไม้แรกครับผม ไม้แรกโอ้แนมไป รอบยัง บ่มีหยังติ่งเลยครับ อยู่ซื้ออยู่นี่นี่สามสี่หลังบ่มีรอบติ่งจากหลังครับ อันนี้ใส่นี่สาเด้อ เฮ้ย นี่ครับบ่มี ปลาเข็งกับเฮีย หอยเขาครับ หอยเชอรี่เขาปลาเข็งมันเลยมุดออกครับโอ้เซ็งเถอะวะ ไปพยายามล้างต่อไป ล้างข้างหน้านี่ก็สิคือกันหรอมั้งครับนี่ มันมีหอยเชอรี่มาเขาก่อนครับ เฮ็ดให้ ปลาเข็งออกจากรอบ อันนี้เด้อันนี้เงียบโอ้นี่ก็หอยเขาครับ แต่ปลาเข็งยังยังอยู่ ปลาเข็งเหลือครบสองตัวเลยเอาเดี๋ยวเขาเก็บกันครับ ครับพี่น้องผมตั้งนี่เห็นติ่งติ่งครับ ดิ่งกึ่งจึงกึ่งจึง ตัวพ่อใหญ่ไปเลยมั้งครับกบนี่ นี่ครับนี่ตัววะ นี่ครับ ดิ่งกึ่งจึงจึงเลย เอาครับผมอุ้ยมีสองตัววะ เอาสองตัวครับพี่น้อง นี่ครับผม ทองแข็งล้างทั้งสองตัวเลย นะครับ <laughs> กินไปเค็งเบิดเรียบร้อยเอ้าเดี๋ยวขอเก็บกันครับ มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับหลังนี้บ่ติ่งครับผมเงียบกริบเลย <laughs> น่าจะบ่มีหยังมั้งครับ เงียบโอ้ยเรียบร้อยครับผม นี่แต่หอยกับไปเข็งเหลือเก่า มาเบิ่งไม้ปลาเขาครับ หลังนี้ใส่ไว้ในปลาเขาสิมีกบบ่โอ้ วางเปล่าครับ บ่ติ่งบ่ดินเลย เห็นน้ำขอดคิดว่ากบสิมาขอนอยู่นี่ครับ นี่อีปูครับ เรียบร้อยบ่มีหยัง มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับผม โอ้หลังนี้ก็ส่งสี เงียบๆครับ อาจจะบ่มีหยังหรอมั้งครับนี่ เงียบกริบ อึ๊บ มีแต่งูครับผมโอ้ยมันครับ กิน กินปลาเค็งจนท้องแข็งล่าง เอ้าเดี๋ยวเอาไว้นี่กัน มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับผม เงียบกิ๊บครับบ่มีดอก ขันมีก็สิมีแต่งูครับ ใส่น้ำให้หน้านี่โอ้ยงูหลายครับงูมันมักเขาครับ แต่ว่าอันนี้บ่มีงูปลาเข็งอยู่คือเก่า บ่มีงูบ่มีหยังของเขาเลยครับ มาลุ้นเบิ่งหลังสุดท้ายครับอันนี้ก็บ่มีดินมีดอง อาจจะเป็นงูเขาคือเก่าก็ได้ครับโอ้ย โอ้ยมันเลยปูก็ได้ ปลาเข็งนี่คือเก่าบ่มีแนวเขาครับ ครับพี่น้องผมยำเสร็จเรียบร้อยครับ รอบกบ รอบทั้งเบิดนี่แปดหลังครับ ได้กบสองตัวเข่าหลังเดียวนะครับแปดหลังนี่ได้สองตัวโอ้ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่ากะพอได้ปนอยู่ดอกกบหน้านี่กำลังกำลังมั่นครับพอได้ปนอยู่ เดี๋ยวกลับบ้านไปจัดเมนูกันดีกว่า <laughs> ที่ได้ปนแล้วครับผมตัวบ่ใหญ่ปานใดไป กลับบ้านครับผม กบน้อยสองตัวครับ ที่แรกว่าสิปนละวันนี้เปลี่ยนใจเขาผัดเผ็ดดีกว่าครับอันนี้เผาเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนที่เฮ็ดกินนี้แนะนำเลยครับกบนี้ให้เผาก่อนครับ เฮ็ดทานไฟแดงๆแล้วก็เอาโล่งเผาเผาเพื่อที่จะให้ลายมันบ่มีนี่ครับเผาเรียบร้อยแล้วมันจะบ่มีลายแล้วก็ จะบ่มีอย่างครับ มันจะบ่มีเมือกมันจะบ่มีเมือกเลยกบ นี่ครับเผาแล้วเราก็มาล้างออก นี่ครับล้างเอาขี้เถ้าออกแล้วก็จังคั่วครับ ที่แรกว่าซิปนครับมานี่เปลี่ยนใจครับผัดเผ็ดดีกว่าครับ ผัดพริกแกงให้หอมๆแล้วก็ตามด้วยเนื้อกบครับมื้อนี้เอาบักแข้งใส่ครับใส่บักแข้งไปพร้อมกบเลยเพราะว่าบักแข้งนี้สุกยากครับผม หน้าที่สุกยากก็พอกับเนื้อกบครับไปใส่ลงไป ใส่ซอสใส่จักหน่อยครับ ปรุงรสด้วยซอสหอยผงชูรสรสดีนิดหน่อยครับ ครบสุกตามด้วยใบกะเพราครับใบมะกรูดครับมื้อนี้บ่มีกระชายครับพริกไทยอ่อนครับผมใส่สำนีก่อน ผักสุกแล้วก็ปรุงไปยุไปกินน้ำกันครับบัดนี้ ครับพี่น้องผมกินข้าวนำกันครับ นี่ผัดเผ็ดกบครับบ่มานบ่ได้ได้กบหน่อยสองโตครับมื้อเช้านี้ แถวบ้านผมมันหายากนะครับผมกบปีนี้เมื่อเป็นปีนี้ได้สองปีแล้วครับผม ปีที่แล้วกบก็บ่ค่อยหลาย ปีนี้นี่แห้งหายากครับ ก็ใครแน่อยู่ครับ ฟุกครับมื้อเช้านี่ <laughs> ได้กบหน่อยมาสองตัวที่แรกว่าสิปนละโอ้ย พอเที่ยงแล้วก็เลยเปลี่ยนใจครับผม จัดเมนูผัดเผ็ดได้จานหนึ่งพอดีครับผม แล้วขาบพอดี มาครับมา <laughs> ก่อนกินข้าวครับผม ขอลองข้อแจ็คแก้วครับ อ้าย อ้าย โอ้ย <coughs> โอ้โห หอนทองวับๆครับ นะขอซิมแน่จัก ติ๊ก โอ้ย โอ้หอนทอง
ปากฉีก
มาครับมา กินผัดเผ็ดกบนำกันครับ ต้องบอกว่า เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แบบว่าเด็ดมากเลยครับผม มาครับมากินนำกันครับ ผัดเผ็ดกบเป็นอีกเมนูหนึ่งครับผมที่ต้องบอกว่า <laughs> เมนูเด็ด กินกับข้าวก็แซ่บครับผม กับแกล้มก็ก็สุดยอดครับ <laughs> มาครับมากินนำกันครับ ผัดไส้บักแข้งกับเขาท่าครับผมแซ่บเหมือนกัน หาซื้อพริกไทยอ่อนกับไอ้กระชายบ่ได้ครับผม <laughs> พอดีอยู่บ้านมีบักแข้งเอาบักแข้งใส่เลยครับ แซ่บคือเก่าครับผม มาครับมากินนำกันครับ มาครับมาแซ่บๆนำกันครับผม ครับพี่น้องผมจังใดขอตัวจัดการ <laughs> ผัดเผ็ดกบจานนี้ให้เบิดกันครับมาคลิปนี้จังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมป้าย